สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่แตงอีกเช่นเคยนะคะ ในช่วงชวนกันเก่ง พบกับพี่แตงแบบนี้ก็แน่นอนว่าพี่แตงอ่ะต้องมีเทคนิคแปลกๆใหม่ๆสนุกๆมาแนะนำให้น้องๆกันแน่ๆเลย ค่ะ แล้ววันนี้เทคนิคของเราก็คือการใช้คัตเติ้ลบัดค่ะ เราจะใช้มาระบายสี และรูปในวันนี้ที่พี่แตงจะวาดเนี่ยก็เป็นสัตว์ที่มีขนสีขาวและดำ ขนนุ่มน่ากอด แล้วก็มีขอบตาดำๆด้วยนะคะ คิดออกไหมว่าตัวอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักแน่ใช่แล้วหมีแพนด้าค่ะ เจ้าหลินปิง และก็คุณแม่หลินหุยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคัตเติ้ลบัดค่ะ สีโปสเตอร์ กรรไกร เทปสำหรับปิดตรงขอบนะคะ ดินสอ ยางลบ พู่กัน จานสี ปากกาตัดเส้น แล้วก็กระดาษร้อยปอนด์ค่ะ ก่อนอื่นเราจะใช้เทปกั้นขอบกระดาษก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้สีเลอะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วได้กระดาษที่กั้นขอบเทปแล้วเราก็เริ่มวาดรูปได้เลยค่ะ เราก็จะมาวาดเจ้าหลินปิงน้อยกันก่อนเลยนะคะ ขอบตาดำของเจ้าหลินปิงค่ะ ต่อไปก็แขน แขนเราก็วาดเป็นวงรีนะคะ แต่ว่ายาวๆหน่อย และทีนี้เราก็จะมาวาดหมาม้าของเจ้าหลินปิง ก็คือคุณแม่หลินหุยนะคะ คุณแม่หลินหุยก็เหมือนเจ้าหลินปิงเลยนะคะ แค่ขนาดใหญ่กว่าเท่านั้นเองค่ะ นี่แล้วเราก็วาดรูปใบไผ่นะคะ ซึ่งเป็นอาหารโปรดของเจ้าหลินหุยและหลินปิง พอเราวาดเจ้าแพนด้าน้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่แตงก็จะมาวาดสวนไผ่และก็ก้อนหิน เอาไว้สำหรับให้เจ้าหลินหุยและก็หลินปิงพักผ่อน แล้วก็มีอาหารไว้รับประทานด้วยนะคะ มาถึงขั้นตอนสำคัญของเรานะนะคะ เราจะใช้คัตเติ้ลบัดค่ะ จุ่มสีแล้วก็ระบายเป็นเทคนิคพิเศษที่พี่แตงนำมามอบให้น้องๆค่ะ เดี๋ยวพี่แตงจะกำหนดแสงเงาของภาพนะคะ ภาพนี้พี่แตงกำหนดให้แสงเข้ามาที่ทางซ้าย เพราะฉะนั้นข้างซ้ายสีก็จะอ่อนกว่าข้างขวาค่ะ พี่แตงเลือกใช้สีฟ้าอ่อน เพื่อระบายให้เกิดแสงที่ตัวเจ้าหลินปิงค่ะ พอเราระบายที่ขอบแล้ว เราก็ใช้สีขาวนะคะ จุดทับนะคะ เพื่อให้เกิดความนุ่มนวลค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของหน้าเจ้าหลินปิง พี่แตงก็เลือกใช้สีเทาเพื่อทำเงานะคะ แล้วก็ใช้สีขาวจุดทับนะคะ เพื่อให้เกิดความกลมกลืนค่ะ ตอนนี้พี่แตงก็ลงส่วนที่เป็นหัวและลำตัวของเจ้าหลินหุยและหลินปิงเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาลงส่วนที่เป็นสีดำกันได้เลยค่ะ เมื่อเราลงสีดำเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องรอให้แห้งก่อน และทีเนี้ยเราก็จะมาระบายสีฉากหลังกันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการตัดเส้นค่ะ น้องๆคะ การตัดเส้นเนี่ยก็จะช่วยให้รูปที่น้องๆวาดอะดูคมชัดและก็สวยงามมากขึ้นนะคะ พอเราตัดเส้นเสร็จแล้ว เราก็ต้องลอกเทปกาวที่เราแปะไว้ตอนแรกออกด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าว สวยจังเลย เจ้าแพนด้าแม่ลูก หลินหุ้ยและหลินปิง นึกไม่ถึงละสิคะ ว่าคอตตันบัดที่เราใช้ปั่นหูเนี่ย ก็สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะสวยๆได้ น่ารักไหมคะ ดูสิขนนุ่มน่ากอดเชียว และน้องๆก็อย่าลืมนำเทคนิคการจุดภาพด้วยคอตตันบัดกลับไปใช้ด้วยนะคะ แล้วพวกเรามาพบกันใหม่ได้ในวันพุธหน้าเวลาเดิม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ